สวัสดีครับมาพบผมอีกเช่นเคยนะครับ อุจวะสะสุทัน วันนี้ผมจะมารีวิวลูกอมดาว มากากชิบหายเลยลูกอมดาวตัวละครตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาดูกัน เดี๋ยวดูก่อนมีตัวอะไรบ้างเนาะ เขาดูไหนวะไอ้สัตว์นี่ไงลูกอมดาว ตัวที่หนึ่งก็มีอีโวจูน่า S บวก แสงแห่งตำนานจูน่า ถ้าใครอยากได้จูน่าผมแนะนำแบบนี้เลยนะ ซื้อแบบนี้ดีกว่ามันคุ้มกว่า100,000มันประหยัดได้ เท่าไหร่วะประหยัด 30,000ลูกอม แต่ผมตัวที่แนะนำที่สุดก็ผมแนะนำตัวนี้ อีโวนกรนะครับผมสุดกว่า มาบ่อยยังวะอีโวซางโอ คนที่หาหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยมาแล้วจัดไปดีครับ แต่ผมไม่จัดหรอก ผมรู้สึกว่าผมไม่มี ลูกอมดาวผมอีเวนต์นี้ถ้ามองว่าคนที่มีแล้วอะไรคุ้มกว่าผมแนะนำ นี่ อัญมณีสามเหลี่ยมเพิ่มทุกค่าสถานะบวก8คุ้มสุดแล้ว <laughs> ที่เหลือไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ ถ้าผู้เล่นใหม่ผมแนะนำ ถ้ามี10,000ใช่ป่ะ10,000ลูกอมดาว ผมมองว่าเก็บไว้ดีกว่าอีเวนต์หน้าดีกว่ามันไม่มีอะไรอะ ผมว่าข้ามดีกว่านะถ้าคนที่มีลูกอมดาวหรือไม่มีตัวละครผมก็ให้เลือกนี่ อีโวกรนี่ก็ดีอยู่นะ หมวกไลกาก็ดี หมัดสวิต ก็ได้อยู่แต่มัน ได้อยู่นะแต่มันน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกิน เดี๋ยวดูมันมีอะไรอีก แล้วก็มันมีไอ้ ร้านค้าลึกลับด้วยนะ99 บาท 5,000 ลูกอมดาว ผมไม่เอาเนาะ เพราะผมเก็บไว้เล่นอีเวนต์หน้าดีกว่า อีเวนต์นี้ ผมข้ามตอนแรกถ้ามีจุนนี่มาด้วยผมอะจะเล่นไง ถ้าจะเอาจุนเนี่ยตำนานเนาะมันไม่มาว่ะ ผิดหวังนะผมเกลือชิบหายทำเหี้ยอะไรมาเนี่ย เมกาแจ็คพอต ไหนมาดู นี่ อันนู้นอยู่ไหนวะ อัญมณีมันอยู่ไหนอ๋อนี่อัญมณี เพิ่ม skill บวก1เปลี่ยน skin เพิ่ม cutscene ไหนว่ามันหามาจากไหนวะต้องให้หาจากซื้อเหรอวะ ไปดูดิ ร้านค้ามีเปล่า ร้านค้าแพ็กเกจ อ๋ออยู่ในนี้ เท่าไหร่วะ19 ดอล โอ้โห700กว่าบาทไอ้สัตว์แพงจัด ชิบหาย เหี้ยเอ้ยแพงเกินแนะนำไม่ต้องเอา แพงถ้าคนไม่รักจริงๆก็ไม่ต้องเอาแพงแพงเกิน อันนี้99บาทสูงสุด 1,000 ถึง 10,000 อันนึงน่าจะล็อก นี่ผมว่าคนที่ผมว่าเติมซื้ออันนี้ดีกว่าคุ้มสุดแล้ว ได้มา10เท่าไหร่วะ69บาทผมว่าดีนะ ดีอยู่ พวกนี้ไม่ต้องเลยข้ามไปเลยพวกนี้ผมเคยสุ่มเกลือ ผมมองว่า ข้ามได้ข้าม ข้ามไม่ได้ก็จัดไอสัตว์มึงรอเหี้ยอะไรล่ะ ถ้าข้ามไม่ได้ก็ จัดเลย ถ้าข้ามได้ก็ข้ามดีกว่ารออีเวนต์หน้าดีกว่า เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดู ของฟรี นี่ของฟรีมี5 60มาดิ โหเหี้ยผมแนะนำสุ่ม50ดีกว่า สุ่ม ฟรีมัน สุ่ม10เพชรไม่ค่อยได้อะไร เหี้ย 4,000 มีด้วยเหรอวะ70 20 100ถ้า50อ่ะ ลอง50ให้ดู50 1,000ได้เท่าไหร่ เนี่ยมันได้ทีละ300มันดีกว่านะ 100,000 ผมเปิดให้ดู1,000เพชรนะ เฮียมาทำไมเนี่ยไอ้สัส โอ้โห เกลือนี่หว่าไม่มีเลยลูกอมดาวไอ้สัตว์300 500ดิ 1,000ได้เท่าไหร่300 50,000 300 70เพชร ขึ้นสูง300 500 300 500 1,000เพชรได้เท่าไหร่ 1,000 กว่านิดๆ โหน้อยว่ะได้3,000เอง โห เทียนดิ500 50,000 50,000พอแล้วพอแล้ว เก็บไว้อีเวนต์หน้าดีกว่า ส่วนนี้ขอบคุณครับผมว่าทางที่ดีคือข้ามได้ก็ข้ามนะครับผม <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกรอตั้งนานไม่มีตัวส้นตีนไหนที่มันดีกว่า สำหรับผมแค่นี้สำหรับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีขอบคุณครับ